มื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่านะคะพี่น้อง อยู่ป่าคือเก่านะคะพี่น้องเบิ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาสวยบ่จ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ เขาค่ะพี่น้อง เขางามบ่จ้ะ เขากำลังตั้งท้องค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่ เขาหอมมะลิสุรินทร์กำลังตั้งท้องกลมๆ นะคะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย สวรรค์บ้านนาค่ะพี่น้อง ฮักสวรรค์บ้านนาเด้อจ้า เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าป่าไปหาเห็ด บ่ต้องไปเก็บไกลดอก เก็บมันในฮั้วในสวนนี่ล่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิพาหาเห็ด เบิ่ง บ่อึดแต่แนวอยากแนวกิน ปลูกไว้เต็มอยู่พุ้นนะ บ่อดดอกค่ะพี่น้อง เบิ่ง พามาหาเห็ดในฮั้วในสวนนี่ล่ะ โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง นี่ นี่ เห็นปะ อันนี้เห็ดนี่นะคะพี่น้องนี่ อันนี้ก็เห็ดจ้า อันนี้เห็ดโคนเนาะจ้า เห็ดปวกบ้านเฮานั่นแหละ อันนี้ก็เห็ดค่ะ กำลังดอกตุ่มๆ กำลังเกิดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อันนี้ก็เห็ดเด้อ นี่เห็ด นี่ เห็นปะ อันนี้ก็เห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดค่ะ เห็ด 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 เห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อันนี้ก็เห็ดค่ะ อันนี้ก็เห็ด คือเห็ดปวกเนาะ เห็นหลายอยู่จ้ะพี่น้อง หอม หอมค่ะพี่น้อง หอม แต่เสื้อผ้ามาเก็บมันก็ออกหลายหม่องอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง นี่ เบิ่งเนี่ย มันออกทั่วทีปทั่วแดนค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย นี่ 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 โอ้ย พ่นนะ ขึ้นหมดฮากหมดโคนเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อันนี้ก็คือเห็ดโคน เห็ดโคนคักๆ เลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ไอ้ธรรมชาติจ้า ธรรมชาติ เห็ดโคนธรรมชาติค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย หอมค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดโคนธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดโคนธรรมชาติ เบิ่งเนี่ย เบิ่ง งัวน้อยค่ะพี่น้อง งัวน้อย พามาเบิ่งงัวน้อยค่ะพี่น้อง งัวน้อย งัวน้อยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งงัวน้อย พ่นนะ งัวน้อยค่ะพี่น้อง พ่นนะ สร้างให้ซะนะ บรามัน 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 พามาเก็บเห็ดปวก โอ้ย ข่อยเห็นเห็ดปวกหลายพี่น้อง เดี๋ยวข่อยขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก็ได้ อันนี้ ขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก็ได้ ข่อยสิเก็บเห็ดปวกก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิ เนี่ย จะบ่มีเวลาพี่น้อง หมานๆ เฮงๆ ปังๆ